อย่างเสียงกลางเนี่ยเขาเรียกรุ่นคางหมูนะลูกค้าคางหมู 12 นิ้วนะคางหมู 12 นิ้ว 3 รุ่นเหมือนกันเลย เป็นตู้เสียงกลาง 12 นิ้วคางหมู ดอกเนี่ยดอกก็เป็นแบรนด์นากาชิ ดอกแม่เหล็ก 120 มิลนะ ดอก 300 วัตต์โครงปั๊มแบรนด์นากาชินะ แหลมก็เหมือนกันแหลมก็แบรนด์นากาชิเหมือนกันแม่เหล็ก 150 มิล 300 วัตต์เหมือนกันนะ แม่เหล็กที่ตูดใหญ่ๆนะเป็นแหลมจรวดนะลูกค้าตะแกรงเหล็กเนี่ยของนากาชินะตะแกรงเหล็กนากาชิ ไม้เนี่ยเฮียต้อยใช้ไม้ 16 มิลนะเป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้ก็คือ1,000 วัตต์นะลูกค้า1,000 วัตต์เต็มนะไม่มีเกินไม่มีขาดนะเพราะว่าตัวนี้ก็ทำ15 ดอก 15 นิ้วได้ 4 ดอกนะข้างละ 2 ดอกข้างละ 2 ใบนะ NK ปีนากาชินะปีนากาชิเล่น USB ได้ ร้องเพลงคาราโอเกะนะคาราโอเกะก็มีไมค์ให้ 2 ตัว เชื่อมต่อบลูทูธได้ฮะเชื่อมต่อบลูทูธกดไปที่โหมดนะ BT Speaker ค้นหานะ ด้านนี้ก็เป็นด้านเครื่องเสียง ด้านนี้ก็เป็นด้านไมค์นะ ก็จะมี power กับปีนี้จะรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีด้วยนะ